สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่กันครับ มีอยู่สี่ฟอง
ได้กี่ฟองครับ
สี่
อู้หมดแล้วครับ
เราจะไปเก็บอีกกรงนึงนะครับ มันกรง
ไหนนะพี่ปะ
มันเป็นกรงนี้ที่เพิ่งจับเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไก่ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไก่แจ้ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เขาฟักอยู่ไม่ได้ อันนี้ไก่พันไข่ได้ เอาไว้กิน
เดี๋ยวก็ไปดูกรงอื่นกันว่ามีไข่ไหมครับ
ไหนไปดูสิมีไหมกรงนู้นมีไหมดูดิ
ไปนี่
มีไหมลูก
มีไก่ไหนลองดูหน่อยครับ นี่แบบนั้นเป็นแบบของไก่ไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูแบบไก่แจ้กันไข่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไข่แล้วนะครับ ฟองหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บเลยนะครับ เก็บไว้ตรงนี้ เห็นไข่แต่ละฟองไหมคะมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นไข่ของไก่ไข่นะครับ